ข้าราชการเบิกทำฟันอะไรได้บ้าง อันนี้ก็นัดไปหาข้อมูลมาให้นะคะ เพราะมีคนถามเกี่ยวกับสิทธิ์ทำฟันข้าราชการมาหลายคนแล้ว แต่ต้องบอกก่อนว่าที่ใช้สิทธิ์ข้าราชการได้เนี่ยก็จะเป็นสถานพยาบาลนะคะ ที่โคกับทางราชการที่คลินิกนัดไม่ได้รับนะคะกับพวกโรงพยาบาลรัฐนะ เอาคนที่ใช้สิทธิ์ข้าราชการกับเราได้ก่อนนะคะเนี่ยก็คือจะมีคุณพ่อคุณแม่นะคะ แล้วก็ภรรยา แล้วก็ลูกของเรานะคะ3คนที่ยังไม่บรรลุนิติภาวะเบิกอะไรได้บ้างเนี่ยก็อย่างเช่นอุดฟัน ถอนฟัน ผ่าฟันคุด ขูดหินปูน เการากฟัน รักษารากฟัน พวกฟันปลอมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นถอนได้หรือติดแน่นเนี่ยก็สามารถเบิกได้นะ แต่อาจจะเบิกไม่ได้ทั้งหมด ซึ่งเราก็ต้องไปดูค่ะว่าค่ารักษาที่เราทำค่ะของกรมบัญชีกลางเนี่ยเขาให้เบิกเท่าไหร่ในการรักษานั้นๆนะคะ ถ้าอย่างนี้ที่เพื่อนถามคือรักษารากฟันเบิกได้เท่าไหร่ที่นัดเห็นเนี่ยรักษารากฟันเหมาจ่าย 1-4 รากเนี่ยก็ซี่ละ 3,500 บาททีนี้เราก็จะต้องดูว่าโรงพยาบาลรัฐที่เราไปใช้บริการนะคะเขาคิดค่ารักษารากฟันเท่าไหร่ ก็มาหักลบกับที่กรมบัญชีกลางให้เบิกได้นะคะ เราก็จะได้ส่วนต่างที่เราต้องชำระสำหรับการรักษาทันตกรรมนั้นๆค่ะ เช่น ถ้าเขาคิดค่ารักษารากฟัน 5,000 หมายความว่าเราต้องชำระส่วนต่าง 1,500 บาทประมาณนี้นะคะ ก็ถ้าเกิดใครเคยใช้สิทธิ์ข้าราชการเบิกจ่ายตรงได้ไหมเคยใช้กับอะไรบ้างกี่บาทก็คอมเมนต์บอกเพื่อนกันไว้ได้นะคะ เพื่อนๆจะได้มีข้อมูลในการเบิกจ่ายกันค่ะ แต่ถ้าเกิดใครไม่อยากรอคิวที่โรงพยาบาลรัฐอยากมาทำที่คลินิกนัดก็ยินดีนะคะ แต่อันนี้เบิกจ่ายของราชการไม่ได้นะคะ ตอนนี้คลินิกนัดก็มี 2 สาขาค่ะ สาขาขอนแก่นอยู่ปากซอยร8นะ ส่วนสาขากรุงเทพนนท์อยู่ติด MRT แยกติวานนท์ทางออก 3 ค่ะ แนะนำทำนัดกับน้องแอดมินก่อนนะคะ ในช่องทาง TikTok คลิกลิงก์หน้าโปรไฟล์ได้เหมือนเดิมค่ะ ส่วนในช่องทางอื่นๆนะจะแปะช่องทางการติดต่อไว้ให้ในคอมเมนต์นะคะวันนี้ก็ไปแล้วนะคะ ฟันมีปัญหามาปรึกษาที่ทูธลักค์กันนะคะ บ๊ายบายค่ะ